สวัสดีครับ คำว่านวัตวิถีเกิดจากการรวมกันของคำสองคำ คำแรก คำว่านวัตมาจากคำว่านวัตกรรม มีความหมาย ว่าเป็นสิ่งใหม่การกระทำที่เกิดขึ้นใหม่คำที่สองคำว่าวิถีมีความหมายก็คือการรวมกันของกลุ่มคนในสังคมเมื่อนำคำสองคำมารวมกันคำว่านวัตวิถีนั่นก็คือ นวัตกรรมการนำวิถีชุมชน มาตีแผ่สู่สังคมหรือ เป็นการ เชื้อเชิญนำบุคคลภายนอกมาชื่นชม วิถีชีวิต นะไม่ว่าจะเป็นวิถีชีวิตทางมรดกทางวัฒนธรรม ภูมิปัญญาด้านธรรมชาติเหล่านี้เป็นต้นนะครับสำหรับการออกแบบสารเพื่อนำเสนอ นวัตวิถีเริ่มจากชุมชน ยกตัวอย่างเช่น ชุมชนชากแง้ว ก็จะนำเสนอเกี่ยวกับวิถีชีวิต ของ ชุมชนชาวจีน ชุมชนเชื้อสายจีนนะครับไม่ว่าจะเป็นบางแสนหรือวอนภาก็จะเป็นชุมชน เกี่ยวกับธรรมชาติการท่องเที่ยวริมชายฝั่งทะเลใกล้กรุงเทพ หรือชุมชนพนัสนิคม เป็นวิถีชุมชนพื้นบ้าน เกษตรกรรมมาแต่ก่อนนะครับ ก่อเกิดกันเป็น แหล่งท่องเที่ยว3วังนะที่จะนำเสนอทุกท่านต่อไปนี้นะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สะพานปลา วอนภา เป็นสุดเขตหาดวอนภาจริงๆแล้วหาดวอนภา เชื่อม ระหว่าง ส่วนของบางแสนแล้วก็ส่วนของวอนภานะส่วนของวอนภาเนี่ยมีสะพานปลามีเรือออกประมงนะฮะเดี๋ยว เราจะพาท่านไปดูเรือประมงที่เกิดขึ้น อาหารทะเลสดๆนะฮะ เกิดขึ้นที่นี่แล้วก็จะมีวิถีชีวิตของชุมชนขายอาหารทะเลสดนะว่ากันว่าสดที่สุดนะฮะถ้าสดกว่านี้ต้องลงไปกินที่ทะเลเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ในส่วนของหาดบางแสน เชื่อมต่อกับหาดวอนภา ถือเป็นพื้นที่ต้อนรับนักท่องเที่ยว หรือเป็นพื้นที่พักผ่อนหย่อนใจของผู้คนในชุมชนบางแสนเอง สวัสดีครับ ผมนำทุกท่านมาที่อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดอุทกเขปสีมาราม หรือวัดน้ำนะครับ ซึ่งเป็นศูนย์กลางชุมชนของพนัสนิคมจุดนี้ เป็นแหล่งการเรียนรู้ของชุมชนเนื่องจากว่าชาวบ้านนะครับได้นำองค์ความรู้ได้นำเทคโนโลยีการเกษตรในยุคโบราณนะฮะมาไว้ที่นี่เพื่อเป็นแหล่งการเรียนรู้ชุมชนสู่ลูกหลานนะครับ นอกจากนี้ความเป็นวัดก็ยังเป็นแหล่งการเรียนรู้ทางด้านจิตนะฮะทางด้านการปฏิบัติตนนะครับ ซึ่งจะพาทุกท่านมาเรียนรู้กับนวัตวิถีชุมชนของคนพนัสนิคมครับสวัสดีครับ ตอนนี้เรามาหย่อนใจที่ตลาดสามวังอำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรีนะครับ ตลาดสามวังถูกออกแบบสารจากสามวังก็คือวังหิน วังตะเคียน และวังโมก นวัตวิถีของคนในพื้นที่เกิดชุมชนเข้มแข็งสร้างแหล่งท่องเที่ยว เชิงธรรมชาติและเชิงวัฒนธรรมประกอบกัน อย่างไรก็ตามใครที่อยากจะศึกษาเบื้องลึกนะก็จะมีเชิงประวัติศาสตร์เกี่ยวข้องด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามสำหรับวันนี้นะฮะเรามาดูเรื่องของเมนูน้ำแข็งใสที่แพ็กเกจด้วยใบจากนะฮะลำพังตัวแพ็กเกจก็น่ากินแล้วแต่ว่าจะอร่อยอย่างไรนะทุกท่านต้องมาชิมกันที่ตลาดสามวังครับ
นะครับวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่ตลาดซากแง้วนะครับอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีภารกิจวันนี้นะครับก็จะอยู่ที่งบประมาณ200 บาท นะครับพร้อมแล้วเราไปชมตลาดกันเลยครับ นะครับสำหรับต่อไปครับเดี๋ยวเราจะพากันไปเยี่ยมชมวิถีชุมชนเก่านะครับตลาดซากแง้ว นะครับก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ชุมชน ของเก่าของโบราณนะครับภายในก็จะมีวัตถุนะครับที่เป็นของชุมชน นะครับอย่างเช่นครก บดเก่า นะครับมีครกมีไห นะครับอันนี้ก็เป็นเครื่องบด
ครับตัวอย่างการออกแบบสารเพื่อการบันเทิงนะครับ นุหินอินเตอร์นะฮะ ขายหัวเราะนะครับ มหาสนุก นะครับ ปังปอน เล่มละ10 บาทใครทันได้อ่านรู้อายุเลยนะฮะการออกแบบสารด้วยสื่อกราฟิกเพื่อความบันเทิงนะครับ
นะครับและตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่ตอกลงยานะครับซึ่งจะเป็น อีกหนึ่งจุดนะครับที่สามารถมาถ่ายรูปได้นะครับก็ในซอยนี้ตอกนี้นะครับก็จะเล่าเรื่องของบรรยากาศชุมชนซากแง้วนะครับโดยการเขียนผ่านภาพฝาผนังเราก็สามารถเดินชมได้ตลอดเส้นทางนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับ ที่ ชุมชนจัดให้นะครับก็จะเป็นรถ นะครับเข็น พาเที่ยวรอบชุมชนซากแง้วนี้นะครับแล้วก็โดยรอบๆตรงนี้นะครับก็จะเป็นบรรยากาศสำหรับการถ่ายรูปนะครับอยู่ใกล้กับบ่อน้ำเก่าของชุมชนซากแง้วนะครับ อันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนนะครับ ปืนไม้นะครับยิงหนังยาง นะครับเดี๋ยวเรามาลองชมดูนะครับ นะครับตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่ร้านน้ำถั่วเหลืองอาหมวยนะครับ ซึ่งเป็น น้ำถั่วเหลืองที่อร่อยสดใหม่ตลอดเวลานะครับ นะครับและนี่ก็นะครับก็จะเป็นบรรยากาศของชุมชนซากแง้วนะครับ ที่ทุกคนได้เข้าไปชมกันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ น่ามาเที่ยวหรือน่ามาชม นะครับ มาถ่ายรูปมากินของกินที่นี่นะครับ ก็สามารถเชิญชวนทุกคนมากิน ของหรือมาเดินเที่ยวนะครับ ได้ที่ชุมชนซากแง้วนะ